กิจกรรมว่าไงพี่วันนี้ คนละ 200ใช่ไหม
วันนี้ คนละ200และการมีการวงตาครับผม
มา กูรอดแล้ว ไปอ่ะ จึกโดน โอ้ยมีไหมผลงานวันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าปลาไหนใหญ่สุด
วันนี้พระจันทร์ครึ่งเสี้ยว เดี๋ยวอะไรจะมา หมีแพนเดอร์
เอากราบสวัสดีครับทุกคนวันนี้มาพบกับ BJP เรานะครับ กับหมาย บ่อโควิดฟิชชิ่งนะเป็นบ่อของ น้าต้อมนะครับ รู้จักกันวันนี้ภารกิจคือ ล่าปลาช่อนออกนะครับแล้วก็มีเกมกิจกรรมด้วยวันนี้สำหรับกลุ่มเราใช่ไหมครับพี่เตา กิจกรรมว่าไงพี่วันนี้ คนละ 200ใช่ไหม
วันนี้ คนละ200และการมีการวงตาครับผม
ดูใครไม่ได้วงตานะครับหมายสิงๆนะครับเพิ่งมากันเดี๋ยวรอมาให้ครบ เดี๋ยวดูกันว่ามันจะเป็นยังไง อ่ะอุปกรณ์ที่ใช้วันนี้ เอา พี่เต่าจำให้หน่อย นี่ของเรานะครับ เขียดนะครับเราใช้ขอเขียดนะครับดัดเองนะครับใครอยากรู้ว่าดัดยังไงใช้ตะกั่วยังไงการตียังไงเดี๋ยวมีแน่ครับ เดี๋ยวมีแน่เดี๋ยวจะทำให้ดู ส่วนวันนี้เขียดสดวันนี้จะได้เท่าไหร่เดี๋ยวดูกันนะครับผมเดี๋ยวรอมาครบๆก่อน เจอกันไผ่แพนด้า
บ้า
ครับถามว่าบอนี้ช่วงนี้เปิดอย่างไรมีแผนการ
เปิดเป็นวัน120นะครับ
วันร้อยแซวนะครับเข้าตรงปลาเมื่อนะครับ ตรงข้ามบอออโต้เก่าเนาะ
ครับ
ครับผม วันนี้ร้อยแซวป่าที่ปล่อยนี่ก็เป็นยี่ซกป่านินเก่าไซส์ใหญ่ๆทั้งนั้นเนาะครับ
ครับ
ถ้าใครสนใจจะมาตก ดูได้ทางเพจนะครับ
โควิดฟิชชิ่งครับ
โควิดวิชชิ่งนะครับแล้วก็ติดต่อ
ครับตัวผมเลยครับ
ครับเบอร์ครับขอเบอร์
0858702230 ครับ
ครับเดี๋ยวทิ้งไว้ให้นะครับผม ส่วนวันนี้จะเป็นได้เอาปริมอนะครับเดี๋ยวดูกันเดี๋ยวลองมาครบๆก่อน ไข่ไปได้โดนวงตานะครับวันนี้
อันว่าใครจะอยู่หลังคัน
เดี๋ยวก่อน
แต่วันนี้ผมจะทำให้ทุกคนดูว่าแชมป์เป็นยังไง
เดี๋ยวผมอยู่พุ้นเลยอาจารย์ชื่อให้อ่ะ น้องยังเครียดเลย
<laughs> เนี่ยครับ อยู่หลังกันจะได้มันก็ตึงมาได้แปล <laughs> วันนี้บอซิงจะได้แปลก็ครับเดี๋ยวพอเนอะ วันนี้จะไปแชมป์มั้งเหรอน่ามาได้แชมป์เนี่ยอย่าง วนลงโทษ
แชมป์ไปใหญ่กะ
วงตา
คือวงตาเลยมั้งเหรอ
วงตา
ถ้ามาได้แชมป์นะ
ฮะ
ถ้ามาได้แชมป์นะวงตาเลยมั้งเหรอ
ได้ปลาก็เอาอะ
<laughs> ก็เนี่ยว่าถ้ามาได้แชมป์วงตา
ได้ปลาก็เอาเลย
ดูว่าจานไผ่จะรอดนะครับวันนี้ มาแล้วนะครับครบองค์ประชุมเลยนะครับนี่ครับไอ้ คมใจตังเลยว่าจะไปกันละ
จ่ายตังค์ปุ๊บ
จ่ายตังปุ๊บไปแล้วจ่ายเลย
โมงแล้วเนี่ยมันเลไปโต้
มันเลทแล้ว เสียเวลา ไปเดิมพัน คนละ200นะครับปลาใหญ่สุดกี่รางวัล ไป อย่าไปรอหมูเฮาปื้อ อะไรหมูเฮาปื้อ โห
ยังไม่ใช่กระซังกูละ
โหก็เป็นได้แล้วเหรอ เอาออกหมดนะ เก็บหมดเนอะ เก็บหมดเนอะยุ่ง เก็บหมดเนอะห้ามเหลือไว้นะ อันนี้เอา <laughs> เอาว่ามันอยู่นี่มันจะเอาข้อออกเลยไอ้ยุ่งอ่ะ มันจะเอาข้อออกเลย ไปไหนล่ะ เนี่ย ไปย่า เนี่ยมันไปนี่ตัวแล้วเนี่ยตัวเก้าก็ได้ ขอลองหิมก่อน หัวใจ อันนี้ตีเลาะข้างอยู่ เนี่ยไอ้ไผ่ ดูครับดูครับจะได้หรือเปล่าวันนี้ ยุ่งคว้ากระเชียท่านนะ หัวออกมาเลย ผมว่ามีแถวนี้ เนี่ยสมเป็นหญ้ากาหญ้าคาเนาะ ติด ผมจะหนี ไปท้ายบ่อ โอ้จะเห่าทำไม มาเพื่อนๆลองท้ายบ่อเนาะ ปลายังหู โอ้หลุดไอ้ไผ่ ใหญ่ด้วยปลายังหู มันมีจี้ มา เมื่อกี้หลังจากหลุดนะเบ็ดผมก็ไปติดปลายไกลนะเพื่อน ติดหนักด้วยนะไม่ออกวัดไม่ติดนะครับวัดปลาติดแล้วหลุด เบรกผมเซตอ่อนแน่เลย เมื่อกี้หลุดออกเลยนะ เนี่ยครับผมหยอดตรงนี้นะครับลงไปตึกกินเลยนะเมื่อกี้ แต่ไม่รู้มันปลาอะไรนะกิน ตึ๊กตึ๊ก โดนแรงเลยนะบึก กินแล้วนิ่งนะฟองไม่ขึ้นนะ ไม่ใช่เหมือนปลาช่อนนะเพื่อนๆ เมื่อกี้ เดี๋ยวหาดู นั่นโดนแล้ว โดนแล้วนะ นี่ปลาช่อนนะฟองอะ มีฟองแน่นไป ลากเข้าตรงเหมือนปลาบู โอ้ปลาบู ไอ้ไผ่ หลุด โดนแล้วนะเพื่อนๆ แน่นเลยเว้ย ไปแล้ว มา กูรอดแล้ว <laughs> จานไป รอดแล้วนะจ๊ะ หมีตลอดกาลนะเรา มาแค่หัวกันไม่ขอให้คม ขอแค่หัวกันไอ้แพนด้าไอ้แพนด้า ไอ้แพนด้าไอ้แพนด้า หมดเวลาแล้วเหรอ ฮะ เดี๋ยวพอนะครับ จะรอดไม่รอดเพราะ โอ้กล้วยส่งแสงอยู่ เก็บสายนะครับเก็บสาย เช็คแหมกำ ไปอ่ะ จึกโดน ปะบูอะ บูหนึ่งแต้มสวยๆนะครับผม ตอนนี้ก็กระจายนะครับมีคนแอบใส่เบ็ดกล่องนะ ผมต้อมได้บอกไว้ ถ้าใครรู้ตัวว่าอยู่แถวนี้แล้วก็มา แอบใส่เบ็ดกล่องเขานะครับ ขอเจ้าของเขาดีๆเขาก็ให้นะครับไม่ต้องมาแอบใส่ นะพี่เต่าอยู่โน่น โน่นกล้วยเอาปลาใส่ นี่ครับอาจารย์ไผ่แพนด้าเราจะเสียบโม่งกล้วยแล้วนะครับ <laughs> อันนี้พี่ยุ่งอยู่เนี่ยครับพี่คงนั่ง เรียน โอเคนะครับเดี๋ยวเราเจอกันต่อนะ จะเป็นยังไงเดี๋ยวรู้กันตอนเย็นนะครับ เพื่อนโดนแล้วนะเพื่อนๆ โดนแล้วจีสวาละ เอ้ย สวยว่ะไอ้คม เดี๋ยวก่อนเออยังมีอยู่ โอ้โหไงเงา ปะบู very good ไซโล โอ้โหเต็มคอ ไงเงา อาจารย์ไป มองพี่นะ เอาแล้วเรามาดูไข่แพนด้าของเรานะครับจะรอดก็
มีโดนถึงมันเนี่ย
พอมันรอดอ่ะ ของมันรอด
กินอาหาร
เอาขึ้นมาเด้อป่าอย่างก็เอาเด้อ มาป่านุ่งป่านี่ <laughs> ป่ายังไม่ได้สักตัวเด้อ
มันนอนนะกินอาหาร
อันโดนก็โดนแล้วนะ มันเขาเรียกว่าสองรอบล่ะ มันย้อน
ส่งมือเกิน มันเต็มมือว่ะเนี่ย
มันย้อนใส่เลย
ใส่เลย
เอ้ย เกือบเกียนแตกเขา
เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ
โดนเหรอไอ้โดน จะหมดเวลาแล้วนะครับเพื่อนๆมาอยู่ตรงหน้ากันแล้วหาเป๋าออกฮะนะ
มันขวางกันนะครับ
รอดูนะ5:30มั้งเหรอตอนไหนแล้วพี่ยุ่งไปเดินนะ
4 โมงจะ5 โมง 4:50
50แล้วมั้งเหรอแหลมครึ่งชั่วโมงมาได้ สู้ๆกันนะครับผม <laughs> ไปกินไปกิน ไปกิน
ขนาด
กินฮะ นั่นมันเป็นโต้ฮะเหรอเป็นไม้อะ
Oh no!
โก้งไม้เยี่ยมดูนะครับเอาละไว้วันนี้เอาไปกินเอาแล้วเคี้ยวกันได้มั้ย <laughs> จีกันเลย
คำมาได้
คำมาได้ ไปละ ไปแล้วเนี่ย ไปเนี่ยว่านะ เนี่ย มาแล้ว
มาซื้อเขียวเตะแม่
มันต้องซื้อแล้ว มันต้องซื้อแล้ว ปอดตัวใหญ่เลยตะกี้คน โอ้แชมป์มาอยู่นี่แล้ว แชมป์อยู่นี่แล้วใหญ่เลยตะกี้คน เชียร์มินี่แล้วใหญ่เลยตะกี้คน โอ้ โอ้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  ฮะ
แต่เมื่อกี้ของไอ้เนี่ยที่
โอ้ใหญ่เลยตะกี้ก่อน
เล่นน้ำเดี๋ยว
โอ้ว้าว สุดยอดเนาะ ของง่ายไหมก่อนก็
ของไอ้นะ
ใส่เลยมันอมแต่ปลาแล้วมันไง
ใครจะไงรายการนะครับตัวนี้ครับ
มันไงใส่เลย ใส่เลย
อุ้ย
ไป
ยัง
เอาเลย มาหันไปสักหน่อย ฮัลโหล โยเอ๊
มาดิเว้ย มันจะไง
ะ ใหญ่เหลือก่อน นี่ใหญ่เหลือก่อน
ผมแห้งขนาดนั้นฮึนะครับนึกว่าจะไง
เชียวไอ้คมเชียวหน่อยเหรอ
ครับเจ้านายครับผมครับ ก็ไซส์เอาไปปล่อยที่บ้านนะครับไซส์นี้นะครับไซส์นี้เอาไว้ ให้มันโต ไปกินมันครับ
โอ้ยมีไหมผลงานวันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าปลาไหนใหญ่สุด หมีหนึ่ง หมีสอง เดี๋ยวเจอกันที่บ่อ ผมแค่หัวดังๆหน่อยเหรอ บอกแล้วมันแบบสำคัญมันสำคัญอยู่ว่าใครอยู่หลังคันเบ็ดเชื่อหรือยัง
เดี๋ยว พอดีว่าติดประชุมเดี๋ยวต้องไปธุระก่อน
เอาไอ้ดอนก่อน
สามสี่
สี่สี่ สี่ ไปเอาป่าน้อยไหมมาเล่นป่าไง
เจ็ด
โอ้ยเฮ้ย
เจ็ด
ห้าแล้วห้าเจ็ด
เจ็ด
เจ็ด
เจ็ดครับ
เอาขีดหลังมัน
ห้า
ห้า เจ็ดน้ำครับเจ็ดน้ำตอนนี้ ตัวนี้ตัวนี้เอาตัวนี้มาก่อนตัวนี้ตัวนี้
เอาตัวเลขสาย
เจ็ดเจ็ดเจ็ดสองคนแล้วตัวก็มันมีปลาแข้ง
เจ็ด
เอาออกก่อน
เจ็ดนะ
เอาออกไอเอ็มเจ็ดยุงเจ็ดของผม
จัดเลย
อันนี้ก็เบ็ด
เจ็ดโอ้ยเจ็ดสามคนแล้วเว้ย
ใครที่ได้เจ็ดเอาตัวที่สองแข่งนะ อันนี้มีเจ็ดหรือเปล่าวะ
ศูนย์เอ้ยไป เหลือสามคนครับเหลือสามคน ตอนนี้เหลือสามคน ของกล้วยอีกคนนึง
มาถึงนี่ต้องลงแตงหมดอ่ะต้องถามใครต้องลงกูคนอ่ะ
เลือกเลยเลือกเลย
เอาอย่างเอาปลาลิมเหรอไอ้กล้วยเอาปลาลิมป่ะ
เรื่อง เอาอย่างก็เอา
ก็เอาอีกไงก็คนที่มีแข่งก็ เอามาขึ้นเป็นหนึ่งสองไงคนมาได้กับตกไปเป็นสามเลยแต่ติดรางวัลอยู่ไง
เนี่ย ของไอ้ห้าเนี่ย
สามตกมีสามคนหนึ่งสองสามมา เดี๋ยวนี้เขาคนละตัวมา
เลือกว่า
ใคร
ไอ้ยุ่งมามีตัวก็เป็นที่แสบไปละ
ไอ้ยุ่งได้ที่สามมาแล้ว
<laughs> เหลือเขาสองคนเนี่ยไอ้
ยังไงก็ได้เงินแน่นอนนะครับ
ยุ่งได้ที่แสบมาแล้วแปะมันมีจ้างครับเพิ่นเนี่ยได้ดีเนี่ยพี่ ปลามันมีเจ้งครับเปิ้น
เลือกปลาไปตัวหนึ่งแล้ว
เอาปลาไอ้จ้างไป
ไปได้ไดปลาไข่ปลามันกะ
เฮ้ยเสียงดังเรื่องปลาเนี่ย
เฮ้ย เอาของผมก่อนเนาะ
เอาไซส์ต่อกันนะ
วางไว้2 1
ยกแถว
เอ๊ะเว้ยยก0
ได้ไหม
0 0 0
ที่เขาเชียร์กันอ่ะ
0 0 0 0
0 2
2ไอ้เหี้ยชนะหนึ่ง สรุปนะครับสรุปไอเอ็มมีไหนล่ะ
ไอ้เอ็มได้ที่หนึ่ง
ไอเอ็มที่หนึ่งนะครับ
ที่หนึ่งก็คือที่หนึ่งวันยังค่ำมาแหละโอ
สองไงสอ้ง
ย
สองผมนะครับแซมไอยุง
อ่ะไอ้โคมอย่าเอาปอบูครับเดี๋ยวแบ่งกันไอ้เดี๋ยวปล่อยอ่ะ
โอเคครับ ไป
หนึ่งสอง
อ้าวหนึ่งสองอ้าวยกนิ้วเลย
กำ เอา
มอบรางวัลนะครับคนแรกที่หนึ่งของเรา
อะไรเอาทอนมา นี่ได้ที่หนึ่งเหรอ
หนึ่งอ่ะ
ที่สามที่สองไหม
ฮะ
เอาทอนมา
โอ้ยที่สามมีปุ้น
ทอนมา 300ทอนมา
อันนี้ที่สาม
200
ตัว200 ฮะมีเนาะ
ที่สาม
โอ้ทอนมา200อันนี้คือคนที่สามไหม
ผมมาได้ที่สามอ่ะเพ่งอ่ะคนที่สอง
อันนี้ได้ที่สามผมที่สอง
ทอนมา300ทอนมาก่อน
บ่มีสักบาท
มีสบายซื้อเหล้ายึดซื้อเหล้ามาบ่
อันนี้ทอนก่อน
เดี๋ยว
แบ่งที่ให้
หืม
ฮะ
บอเนี่ย มา
ที่สองที่สอง
เดี๋ยวผมซื้อเหล้าหน่อยได้
ได้คืน
ทอน 200ทอน200
เอา ลงได้เลย
เรากลัวเนี่ยเดี๋ยวฮะทุนคืนก็พอแล้วที่เหลือแป๊บ
มา
เอาไว้ท่านก่อนนี่ก็เอา
โอเคโอเค
ครับผมโอเคนะ
ครับเลยได้ 10 บาท
จบแล้ว ดูครับดูไผ่แพนด้านะครับไผ่แพนด้าของเรา นั่นมาได้มาเอาไผ่ปะโอ้ไอ้ยุงยกพอแล้วพี่ ยกซูพอแล้ว
ไม่ต้องบอก
เดี๋ยวไปจ้างดู
10 โลเข้า
นั่นเนาะเอานั่นเหรอ
เดี๋ยวด้วย
จ้างอ่ะจ้างมาร้อยยุ่งป่ะ
เออน่ะนี่จ้างกิโลดูนะ
นี่เนี่ย
กิโล
เกินนี่
อ่ะ
6 7ปุ่นอ่ะ
กิโลกินเงินนะ
โอ้โห ใหญ่เกินนี่ แปดบุกอ่ะ
กะเก้านะ
โอ้ ล้นกะ แต่จ้างตีอ่ะ
จ้างให้ล้ำ
ปลาอะไรอ่ะ
กิโลไหนกิโล10 บาท
ถึง
ใส่กลางๆอ่ะ เท่าไหร่นะ
ปอมหัน
ประมาณ
6 โล
6 โลฮะเนาะ6 โล
กึ่ง
อ๋อวันนี้วันเด็ก อภัยมีอย่างเฮือน้องปะแปบ้างครับ
จรวด
ชลวน
โซดาน้
คงต้องมีอ่ะ ถ้าพูดอย่างนี้คงต้องมีอ่ะ
ไหนโจ๊ก
โซดาปาด
โอเค thank you ไหน
โจ๊ก
Happy Baby Day อาแบนละครับ
มีแค่เป็นได้รางวัลนี่ลูก
ไปหาอาแบนแหม
เอาลูกแอร์ได้รางวัลอยู่ โอเค
แล้วที่คนจะ
สื่อเก่งๆลูก
แล้วของที่จะพลาดไปไม่ได้นะคือ
ไอ้โคมเหรอ ลานเหรอพี่
ขอเชิญท่านประธานของทีม
มา
ลูกมาอย่าบอกโค้โคนเด้อลูก
ลุงอ้อนอยู่พูดอยู่
แม่อย่าบอกโค้โคนเด้อลูก
ว่าไทยยังไทยนี่เด้อ
แล้วของโคมไปม่วงก่อนเอาเหรอลุงดอนแหมลูกลุงดอนแหม
วันเป็นพันเลยป่ะ
นักเหลือนั่นก่อนนะนักเหลือตอนที่หนึ่งก่อนนะโอ้เนาะ เรื่องเนอะ
ต้องละเอียดนะ
เดี๋ยวน้ำลึกเยอะๆเนอะให้มันติดขำมือเลยนะ กินหม้อด้วย
ใจมัน
เอ็มาได้ครับพี่
เอาจัดไปนัดเลย
พระจันทร์จะมาแล้วมั้งเหรอ
จันทร์เสี้ยวพระจันทร์เอ็มก็ต้อง
วันนี้พระจันทร์ขึ้นเสี้ยวเดี๋ยวอะไรจะมา
มีแพนเดอร์
อย่าให้มันกินไม่ดีนะเรา
ใครฮะเอาเดี๋ยวใครฮะ
ไม่ต้องใคร
โอ้ใครฮะพี่เต่าหรือเปล่า
คนที่หนึ่งก็โดนนะ
เฮ้ยกินก่ะเพื่อน
คนที่หนึ่งก็โดนเนอะ
แม่นจริงเหรอ เอ้ยยุ่งเหรอพี่ โอ้ใจก่ะ ไอ้ดอนกะ
สี่ตัวครับสี่ตัว
เอ็มกะ ไอ้โคมกะพี่ โคมกะไอ้บัดใจแล้วกะ พี่กะ
โอ้ย มาไป เสียงดัง
พี่ก็
ไหน
วะเนี่ย
สุดยอด
เดี๋ยวดูกันใครกระเป๋า
ขนุ่ยด้วย
หนีขึ้นลัง
มันงามเนี่ยเนาะ
นี่อย่างเงี้ยนะก้อย
สูตรกู้ครับ
กุ๊กกุ๊กโอ้กวนไง
ครับ
ก้อยมันติดดีดี
โอ้นี่ใครจะติดดี
อันนี้ผมหมูเรื่องเนอะ
ไม่ใช่ว่ามันติดดีดี
อันนี้ผมปีก่อนเนอะผมหมูเรื่อง มาเอาใส่พานใส่ออกมาวะทำไมมันใส่กล่องนั่นมาเกลียดกูเลย
อ้าว สรุปว่าปีโดนไง สรุปว่าปีโดนไง
อาคม อาคมวงแพ้
มันต้องไปหาที่ไหนครับ
อยากจะเห็นไอ้เก้า
เอาในจอนี่เลย
เอาแค่ในจอนี่พอเนาะ
นายกอ่ะ
จะดำไหมหนอ จะดำไหมหนอ
ลองก้อยก่อนแก่ลองปีกลองก้อย
ป้ายก่อนนะป้ายตัวเก่าก่อน ป้ายตัวเก่าก่อน
ไปออดเหรอ
อันนี้ผมหมูเรื่องเนอะผมปิกบ้านก่อน ถ้าผมอยู่เนี่ยแชมป์
ก็ไปอยู่จนแชมป์หรอก
ตัวได้กันตัว
อย่ามาติดก็ได้ทั้งหมดอ่ะ
เจ้าเรื่องแล้วไม่ได้ ได้สาม
ลอง
กันมาแล้วครับ
ลองแปะนี่หน่อยเหรอ
กันมาแล้ว
ไป จัด
มา
ไปเสียเวลาละ มีออกลงละ
เป็นประธานนะครับ ผมวันนี้ผมเป็นประธานครับได้รับตำแหน่งมาครับ
เคลียร์ลงก็ได้
เป็นน้องน้อย
เคลียร์ลงก็ได้เลย
เอ๊ะหลายๆนิ้วก่ะ
เดี๋ยวที่กระ
กับประธานก็ออกอ่ะกับประธานจะต้องนักหน่อยอ่ะ
รองประธานเหรอ
เหลือน้ำปูก่อนนะ
ยุ่งวันนั้นไม่ได้ตั้งใจเลยยุ่งเลย
โอ้เขานี่โดนกะ เจิมละโอ้
เดียวพอ
โอ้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  จุ้มไหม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 
ป๊ามาดูแพนด้าเร็วลูก แพนด้าออกเร็วลูก
พระจันทร์กันเสี้ยว
มีแพนด้า
โอ้
ดังหน่อยดังหน่อย
ผู้ดังหน่อยผู้ดังหน่อยจะได้เหมือนแว่นไหม
แม่ เนี่ยแม่แม่ละแม่ละ
และไอ้เหรอ
แล้วเหรอ
กระโดดอ่ะ
อ่ะเปลี่ยนคนไหวมาไหวมาไหวมา
สิก่อนเลย
โอ้
ใจ เอามาตั้งใจ
กล้องหน้าขนาดแต่
จะได้ตั้งใจ
ไปยืนข้างกันได้เหรอ
ไม่ได้ตั้งใจ
เป็นทีมมือตัว
ติดตามชมนะครับ BJP Lure Fishing Channel นะครับ
ยังวงยังเหลือ
พบกับความสนุกสนานแบบนี้ได้นะครับ และอย่าลืมติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ
ท่านร้องเนี่ยท่านร้องยังไม่ได้